จากเมื่อก่อนรดน้ำคนอื่นเนาะตอนนี้ต้องมา นั่งให้เขารดน้ำนะ
ถูกเปล่าวะทำอย่างนี้ถูกเปล่าวะ
อย่างนี้ mini heart
ยังไง ยังไงอ่ะนี่เปล่า
เออ mini heart หัวใจดวงน้อย
อย่างนี้เหรอ
อันนี้ก็กล้องอะไรก็เนี่ย
ไปเอาสูงใส่กล้องอะไร
โอ้ยคุณ
มันนิดเดียวลำ
เออเออเดือ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
แม่ดูดิน่ะดูดิน่ะ
เดิมเลี้ยง โชคดีโชคดีโชคดี
เชียร์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่บ้านประสงค์ค่ะที่พนมนะคะใครอ่ะ ใครอ่ะ หน้าเหมือนกันไหมพี่น้องสามคน
เดี๋ยวก็ทัวร์ลงมาอีก
ไม่มีกันอันนี้อันนี้ก็ไม่เหมือนอันนี้ก็ไม่เหมือนเดี๋ยววันนี้เรามารดน้ำญาติผู้ใหญ่กันนะคะ
แม่ง เดี๋ยวทัวร์ลง
วันนี้ตอนแรกกะจะให้อามาใส่ชุดดำดงมาแล้ว
นี่ไง
คนอีก
พี่ใหญ่
นี่อีก
อาไม่ยอมใส่
เธอเป็นน้าน่ะเธอเป็นเป็นป้าน่ะ
อ่ะบรรยากาศแบบบ้านสวนนะคะใจกลางพนมเลยค่ะทุกคนอยู่หลังห้างพวงทองนะคะ
เออ
วันนี้ญาติผู้ใหญ่ของเรานี่เยอะมาก
ลุกมาลดก่อน
โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปรดน้ำญาติผู้ใหญ่กันนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีเราไม่ค่อยได้มาเลยวันนี้เราโผล่หน้ามาทุกคนแบบตื่นตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เพราะว่าอาไปอยู่เกาหลีมาประมาณสี่ห้าปี
มาร้องต้นเต็มทีแล้วมานั่งเร็ว
เกาหลีอ่ะหมูเกาหลีอ่ะ
<laughs> หมูเกาหลีชาบู โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีผู้ใหญ่ท่านไหนมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณนายหน่อย
กล้องอะไร น้ำอบ
คุณนายหน่อย
ฟันฟันไม่ไม่ไม่อยากจะออกกล้อง
ก็ นี่ป้าป้า แน่ วันนี้รวมกันไปครบนะถ้าครบจะเยอะกว่านี้คุณสุรพล
ยาย
เมื่อวานก็ใส่เสื้อตัวนี้วันนี้ก็ใส่เสื้อตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยคนละตัวคนละตัว
จริงเปล่า
เออมีหลายตัว
อ๋อซื้อมาแบบแบบเดียวกัน
เออ
อ๋อ
สั่งเป็นโหล
เอามันละ
ดูเก่งดูเก่ง
ดูเก่ง
มึงถ่ายข้างบนดิ
ไม่อันนี้สปอนสปอนเซอร์โค้กสปอนเซอร์โค้ก
แต่เมื่อวานนี่ใส่เกงตัวนี้มากูกลับไปกูซัก
เอ อดูดิเนี่ยสองคนเนี่ยเนี่ยอันอันนี่นี่นี่คุณคุณป้า อันนี้น้องเล็กสุดของตระกูล จริงๆแล้วพี่น้องมีทั้งหมดกี่คนพ่อพ่อแม่เดียวกัน
สิบคน
สิบคน
ครับ
สิบคน
ไปสวรรค์แล้วสามสี่คน
อ่า
เหลืออยู่เจ็ด
เหลืออยู่เจ็ดคน
มันใกล้จะตามกันไปตามตามกันน่ะ
ครับเอาตาม
ยังไม่ไปอยู่อีกหลายปี อ่าอันนี้ก็
เดี๋ยวที่ผมอาบน้ำ
นี่นะคะวันนี้อาจจะอยู่กันไม่ครบเพราะว่าบางคนก็อยู่ที่พิจิตรนะคะ เขาไม่ได้ไปอันนี้พี่ปากับแฟนพี่ปานะคะ พี่คริสมาจากเยอรมันค่ะทุกคน อ่ะไป
ให้หลาน
ไปรดน้ำ
ให้อาบก่อนเหรอ
ใครอาบก่อนพ่ออาบก่อนเหรอ
เธอน่ะมาอาบก่อนแล้วก็ไปนั่ง
อ่า
ตามตามคิวหมายถึงว่า
ไปตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่เรียงลำดับยังไง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เรียงลำดับยังไงตอนนี้
กล้องถ่ายรูป
โอ้
แล้วก็ตามคิว
ตามคิวตามคิว
นะ
โอมไปถ่ายรูปดิไป
ใจปรารถนา
โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานาเล็กคนเดียว
ตอนนี้กำลังวุ่นวาย
ไหนล่ะ
ตอนนี้ญาติผู้ใหญ่ลดให้ญาติผู้ใหญ่ก่อน
เก้าเก้าพอ
อืม
ผมขอขอแค่อายุเท่าแม่
เช่นกัน
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ด
คิดสิ่ง
และแข็งแรงด้วยนะ
ร้อยปีไปเลย
ร้อย
ร้อยยี่
ลูกหลานทำอะไรที่มันไม่ดีก็เอากรรมกันไป
ยี่สิบปีเนี่ยรุ่นเดียวกันคงไม่เหลือมั้ง
ไม่เหลือแล้ว
นะ บรรยากาศ
เพื่อนผู้สูงอายุ
มีหรือเปล่า
ให้ร่ำให้รวย
ยืน
ดูปัญหาดูปัญหา
นี่แต่ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทานทองให้ร่มเย็นเป็นสุข
อืม
ให้ดีมาก
ต่อคิวต่อคิว
รวยเท่ากันเอาน้ำสอง
ต่อคิว
เท่ากันรวยเหมือนกันอายุมั่นฝันยืน
อืม
มีความสุขนะ
ห้ามห้ามจับนมด้วย
รถง่าย ๆนะคะ สไตล์บ้านแบบบ้านสวนค่ะ บ้านผสมอยู่ที่พนม แดดแรงมากทุกคนขนุนเข้าไปทำอะไร อยากรดน้ำหรออยากเล่นน้ำหรอ
ครับ
ปลากับคิดไปไหน
มาดิสองคนมาได้แล้ว
ความสุขนะ
ครับให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
อะไรนะ
ครับ
ให้เขานั่ง
ครับ
เขานั่งเลย
ผม
เออเดี๋ยว
คนที่
แล้วนั่งแล้วคนก็ไปนั่งนั่งแล้วคน
อ่ารักพี่รักนะ
เจริญเจริญเออ
อะไรที่ผมทำผิดพลาดไปก็ขออโหสิกรรม
มาแล้ว
สาธุสาธุ
จากเมื่อก่อนรดน้ำคนอื่นเนาะตอนนี้ต้องมานั่งให้เขารดน้ำนะ
ถูกเปล่าวะทำอย่างนี้ถูกเปล่าวะ
อย่างนี้ mini heart
ยังไงอ่ะ นี่เปล่า
เออ mini heart หัวใจดวงน้อย
กล้องอะไรก็เนี่ย
ไปเอาสงสัยกล้องอะไร
มันนิดเดียวเรามองไม่เห็น
เยี่ยมเลย
รู้แล้วล่ะ
เออ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ได้ตั้งเป็น
ไป
ตังค์อะเนาะ
ไป
มันสมัยใหม่เนาะ
อยากทำความดีดีทุกอย่าง
มีตากล้องมั้งหรือเปล่า
ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะ
จากกล้องภาพภาพนี้หายากนะเพิ่งจะเริ่มปีนี้ที่บ้านนี้
แอมถ่ายรูปให้ป้าป้าหน่อย
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเออเออร่ำรวยร่ำรวยลูกนะรวยเมื่อไหร่พ่อก็สบายเมื่อนั้นเหรอวะ
เราไม่คิดจะรวยเองก่อนเลยเหรอ
ลูกรวยพ่อก็สบายแล้ว
อุ้ย
รวยนะ ฝากมาหาป้าบ่อยๆเด้อ
บุญแล้วบุญแล้ว
เออ แอมแอมเอ้ยเป็นเสาหลักให้พ่อให้แม่นะ
เสาหลักให้พ่อให้แม่ให้น้อง
ไอแอมมันลักษณะดีนะ
เป็นเสาหลัก
ลักษณะดีลูกหลานเอ้ยรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นขอให้
สง่าราศี
ไอ้ บุญรักษา
อะไรวะกูสาจะไม่เสีย
อย่าลืมนั่นหน่อยนะร่ำรวยเงิน
ร่ำรวยเงินทอง
อย่าทิ้งกันนะ
ลูกหลานรวยกันนะป้าก็ดีใจ
อย่าทิ้งคนข้างหลังอย่าทิ้งไว้ข้างหลังเลย
จะโอนให้หนูนะ
โอ้ยขายได้ร้อยกว่าล้าน แบ่งกันแบ่งกัน
อย่าทิ้งไว้ไอ้คนข้างหลัง
ขายได้ร้อยกว่าล้านได้อยู่แล้วแหมที่ผืนนั้น
ตามลำพัง
มีตั้งร้อยกว่าไร่
เห็นสสไหม
ร้อยกว่าไร่ของคนอื่นเขา
แหมดูพ่อ ได้ของได้ของถูกใจ
คริสเตียนนะมามาเฮียอินเดบิ
ส่งรักให้หน่อยส่งรักให้หน่อย
มีฮัทมีฮัท
ให้หน่อยฮัทให้หน่อยฮัท
โอ้